คุณเชื่อไหมว่า Chocolate Mousse อันนี้มีโปรตีนถึง ยี่สิบแปด กรัม และใช้เวลาทำเพียงแค่ สิบ นาที คราวหน้าถ้าเกิดคุณรู้สึกอยากกินของหวาน ลองสูตร high protein อันนี้ โดยใช้เพียงแค่ ห้า ส่วนผสมง่ายๆ วัตถุดิบหลักเลยก็คือ local cottage cheese มัน smooth creamy และใช้ได้กับหลายสูตรเลย ไม่ว่าคุณจะเพิ่มอะไรเข้าไป มันก็จะรสชาติตามนั้น ตอนนี้ฉากำลังใช้ทั้งกระปุกเพื่อทำสอง servings หลังจากนั้นเพิ่มผงโกโก้ไม่หวาน สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ว่าคุณจะชอบหวานแค่ไหน Vanilla extract สอง ช้อนชา และเกลือเล็กน้อย ฉาชอบเพิ่มนมเข้าไปนิดนึงด้วย เพื่อให้ texture มัน smooth ยิ่งขึ้น หลังจากนั้นคุณแค่ปั่นโดยใช้ food processor หรือว่า blender หนึ่งถึงสอง นาที จนกว่า consistency จะดู smooth เนียน แล้วน่าทานสุดๆ อันนี้สามารถทานได้เลยหรือว่าเอาไปใส่ตู้เย็น สามสิบ นาที ถ้าเกิดคุณชอบทานแบบเย็น บอกเลยว่าอร่อยมาก creamy เข้มข้น และโปรตีนสูง เป็นขนม high protein ที่โดนใจสุดๆ ค่ะ